คอมเมนต์นี้แรงไปไหมหนุ่มศรรามโดนวิจารณ์ในคลิปกุ้งพลอยและลูก ยังคงเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงเรื่อยๆสำหรับเรื่องราวของกุ้งพลอยกนิษฐรินและหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่หย่ากันไปและต่างทำหน้าที่พ่อกับแม่ แต่สาวกุ้งพลอยจะได้มาเจอลูกเดือนละ2 ครั้งตามที่ตกลงล่าสุดกุ้งพลอยโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยคลิปช่วงเวลาที่ได้อยู่กับลูกสาว ระบุข้อความบอกว่าคิดถึงมากใจจะขาด แต่แม่มีแค่คำเดียวคืออดทน ชีวิตแม่โคตรรันทดเลย ใจบางเรื่องนี้เรื่องเดียว เรื่องลูก คนอื่นสำคัญหมดยกเว้นแม่ งานนี้ชาวเน็ตส่งกำลังใจ ชมความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้ แต่พบว่ามีชาวเน็ตบางส่วน วิพากษ์วิจารณ์แรง พาดพิงถึงหนุ่มศรรามที่บอกว่าศรรามมันใจดำ จะให้แม่ลูกลืมกันให้ได้ ดูเหมือนจะดีขึ้น ไอ้นั่นก็บ้าอีกแล้ว มันรับไม่ได้ เห็นแม่ลูกรักกัน แปลกคนจริงๆ